มาดูนะครับกับเก๋นะครับผมอยู่กับเจ้าตัว Evrest นะครับผมสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับเก๋ครับ วันนี้ครับผมจะพามาดูแล้วก็พามาชม เจ้าตัว Evrest 10 นะครับผม Evrest 10 เนี่ยครับราคาของเขาเนี่ยครับอยู่ที่ 1,349,000 บาทนะครับเป็น Evrest ตัวเล็กสุดนะครับผมตัวเล็กสุดนี่ไม่ใช่เล็กแค่ตัวนะครับ เล็กแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมเจ้าตัวนี้มีดียังไงนะครับ เอาเดี๋ยวผมพามาปอกในคลิปนี้ EP นี้นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เนาะ 2.0 นะครับผมก็ 170 แรงม้าแรงบิดก็ 405 นิวตันนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองครับก็อยู่ที่ 12-13 กิโลลิตรได้เลยนะครับผมมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 4 โหมดนะครับผมมีทั้งโหมดประหยัดโหมด ปกตินะครับผมมีโหมดลากพ่วงนะครับผมแล้วมีโหมดถนนลื่นนะครับผมหน้าจอ SYNC นี่ก็สามารถสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้นะครับ หรือว่าจะดูเปอร์เซ็นต์น้ำมันเครื่องจากมือถือเราก็ได้นะครับผมดีมากครับแล้วก็ตอบโจทย์ด้วย แล้วก็มี ตัวระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำของตัวรถนั่นเองครับถือว่าตอบโจทย์สุดนะครับในรถรุ่นนี้นะครับรถ7ที่นั่งในท้องตลาดที่ไม่มีใครให้ได้หรือว่าเทียบเท่ากับเจ้าตัวนี้แล้วนะครับผม มาดูกันว่า เจ้าตัว Evrest Sport โทษทีเจ้าตัว Evrest 10 เนี่ยครับพอมาแต่งเป็นตัว sport แล้วเนี่ยครับมันใกล้เคียงกันไหมมันดียังไงถึงเขาถึงต้องมาแต่งเป็นตัว sport นะครับเดี๋ยวผมพามาดูว่าชุดแต่งที่เขาแต่งมาของคันนี้ครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มง่ายๆแรกๆเลยที่เห็นโดดเด่นเลยก็คือกระจังหน้า Freedom กระจังหน้า Freedom เนี่ยครับเนี่ยมันก็มีลูกเล่นแบบนี้ครับมีลูกเล่นที่เป็นสีมาให้พร้อมนะครับแล้วก็มีไฟมาให้3ดวงไฟก็จะมีทั้งสีส้มแล้วก็สีขาวนะครับผมตัวอักษร Evrest ก็ยังโดดเด่นมาให้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ปกติเลยเนี่ยครับ Evrest จะไม่มีตัวอักษรแบบนี้มาให้แล้วนะครับยกเว้นตัว sport รุ่นเดียวเท่านั้นที่มีตัวอักษรมาให้นะครับในปี 2025 นะครับผมถ้าเป็นปี gen เก่าก็ยังมีตัวอักษรอยู่ ปี 25 เนี่ยครับต้องเป็น สาร ActBlue แล้วนะครับผมถ้ามีสาร ActBlue ผมขอแนะนำนิดนึงนะครับในกรณีลูกค้าเอารถเข้าศูนย์เนาะเข้าศูนย์บริการตรวจเช็คสภาพเนี่ยครับ ต้องแจ้งเขาเลยว่าพี่เติม ActBlue ด้วยนะน้องอะไรเงี้ยครับต้องแจ้งเขาทุกครั้งนะครับเพราะว่าสาร ActBlue เนี่ยครับมันก็จะวิ่งได้ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 กิโลนะครับผมก็พอๆกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 1 ครั้งนะครับผมเพราะว่า รถฟอร์ดเนี่ยครับก็อยู่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ประมาณ 15,000 กิโลนะครับหรือจะเข้าเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับผมหรือจะดูจากแอป Ford Pass ก็ได้นะครับนี่ดีมากนะครับผมมาดูกันต่อเลยครับว่าชุดแต่ง victor นะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างครับ นอกจากตัวกระจังหน้าที่มันเป็นตัวกระจังหน้า Freedom แบบนี้แล้วนะครับ กันชนด้านล่างก็จะเป็นกันชนที่มันตัดสีกับตัวรถนะครับผมรถนี่จะเป็นรถสีบรอนซ์นะครับรถสีบรอนซ์กระจังหรือว่ากันชนเนี่ยครับก็จะเป็นสีดำมาพร้อมกับตัวอักษร victor นะครับลูกค้าไม่เอาตัวอักษรก็ได้นะครับ สามารถดึงออกได้นะครับผมไฟตัดหมอกก็มีเป็นไฟ LED แบบส่องสว่าง เพิ่มความสว่างนะครับผม ไฟตัวรถเองก็เป็นไฟ LED นะครับผมมาพร้อมกับไฟอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดเพิ่มความสว่างให้ตัวรถแบบมั่นใจมาพร้อมกับไฟ daytime มาให้พร้อมเลยนะครับผมมาดูด้านข้างที่เป็นล้อของเขาดีกว่าครับ ปกติของตัวเทนเขาจะเป็นล้อขอบ 18 นะครับโทษทีเอาถูกแล้วล้อขอบ 18 แต่ว่าถ้าเป็นตัว sport จะเป็นล้อขอบสีดำแบบนี้เลยล้อขอบ 20 นะครับผมล้อขอบ 20 ตัวยางของเขาที่มาจากโรงงานเลยจะเป็นยางของกู๊ดเยียนะครับผมสเปคยางก็จะเป็นหน้ายางอยู่255 นะครับผมแก้มยางก็อยู่ 55 นะครับผมสเปคยางก็สเปคล้อก็เป็นขอบ 20 ล้อของตัว sport เนี่ยครับเป็นล้อชุบจากโรงงานนะครับผมก็ สีเงาสวยงามโดดเด่นแล้วก็ทนทานนะครับ กระเทาะหรือว่าแตกยากนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นล้อชุบนะครับผมนะ แล้วก็มีตัวอักษรมาให้หน่อยหนึ่งเนาะตัวอักษร sport นะครับผม แล้วก็ชุดครอบกระจกก็จะเป็นครอบสีดำนะครับผมเพราะถ้าเป็นตัว sport เลยเนี่ยครับเขาจะเป็นสีดำแต่ถ้าของตัวเทนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผม มาพร้อมกับนี่ฟิล์มนะครับผมฟิล์มก็จะมีหลายแบบนะครับผมเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิก Hi-Kool นะครับผม ถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับผมกรองแสงได้ดีนะครับผมแล้วก็เวลากระจกแตกหรืออะไรเนี่ยครับมันก็จะไม่เป็นเม็ดกระจายหรือว่าเป็นเศษนะครับเพราะว่ามันเป็นฟิล์มเซรามิกที่เป็นฟิล์มที่มันยืดหยุ่นได้ดีนะครับผมมาพร้อมกับที่รองมือจับนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้รถเป็นรอยนะครับผมโอเคเดี๋ยว ผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับเจ้าตัว Everest 10 นะครับผมแต่งเป็น sport นะครับผมเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับเป็นฟรีชุดแต่งแบบนี้ก็ได้นะครับทักเข้ามาหาเก๋นะครับ 0954494533 หรือ ชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับหรือกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าจอนี้นะครับแคปจอนี้ไว้แล้วก็ส่งมาให้ผมได้นะครับผมมีส่วนลดพิเศษให้นะครับหรือเอาไปฝากบอกต่อเพื่อนๆก็ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากออกรถเนี่ยครับผมมีค่าแนะนำให้นะครับผมใน EP นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ